สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาสาธิตนะขั้นตอนและวิธีการใช้เงินครับผมหรือชำระเงินนะด้วยบัตรประชาชนครับอย่างที่เราทราบดีนะครับซึ่งก็ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับเงินก็โอนเข้าไปในส่วนของกลุ่มที่สี่นั่นคือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางนะครับที่ต้องอาศัยความช่วยเหลือนะครับเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตมาอัปเดตแล้วก็สรุปนะครับในเรื่องของขั้นตอนรวมไปถึงนะครับวิธีการการใช้ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลครับผ่านร้านค้าแอปพลิเคชันถุงเงินไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าหรือคนละครึ่งรวมไปถึงเราชนะด้วยนะครับก็มาดูรายละเอียดรวมไปถึงเทคนิคนะครับที่กระทรวงการคลังนะครับให้ล่าสุดด้วยว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับอย่างที่เรารับทราบนะครับว่ามีการโอนงวดล่าสุดนะสำหรับกลุ่มดังกล่าวนี้นะครับวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาซึ่งก็เงินเข้า สี่พัน บาทเลยนะครับก็สถานะได้รับแล้วซึ่งเข้าไปที่บัตรประจำตัวประชาชนครับแบบสมาร์ทการ์ดนะท่านสามารถไปทำการใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของตัวร้านธงฟ้าที่เป็นเครื่องรูดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไปใช้โดยปกติเนาะแล้วก็ไม่ไม่ได้มีความยากอยู่แล้วสิ่งที่ท้าทายสำหรับกลุ่มดังกล่าวนี้ก็คือการไปใช้สำหรับนะร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าร้านคนละครึ่งรวมไปถึงร้านเราชนะด้วยเนี่ยนะครับก็มีความเขาเรียกว่ายากอยู่พอสมควรนะครับในการที่เราใช้หลายท่านเนี่ยไม่ได้รับรหัสพินหกหลักไปเนี่ยโอ้โหยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนั่นคือการที่เราจะต้องสแกนหน้านะครับยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวลองมาดูกันครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ในคลิปนี้ให้กับทุกท่านได้ใช้งานนะครับรวมไปถึงในเรื่องของตัวเทคนิคนะครับอีกด้านหนึ่งที่บอกว่าไม่ได้พินก็ต้องสแกนหน้าเนี่ยนะครับมีเทคนิคอย่างไรกระทรวงการคลังได้แบ่งปันล่าสุดแล้วนะครับ วิธีการครับผมในส่วนของการใช้งานนะนะครับที่เราไปเห็นอย่างที่บอกก็มีป้ายบอกว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นร้านธงฟ้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินถูกไหมครับร้านคนละครึ่งอันนี้เขามีถุงเงินอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงในส่วนของร้านเราชนะล่าสุดนะครับที่ปรากฏสัญลักษณ์ก็สามารถใช้งานในเรื่องของแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าได้เพราะฉะนั้นครับเราไปเลือกของอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ดูราคานิดนึงก่อนนะก่อนที่ท่านตัดสินใจว่าราคามันเท่าไหร่นะครับเมื่อพึงพอใจในเรื่องของราคาแล้วเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าเราก็แจ้งเขานิดนึงว่าเราต้องการใช้สิทธิ์นะฮะโครงการเราชนะโดยรูปแบบบัตรประชาชนอันนี้ต้องบอกเขาเพราะว่าในส่วนของร้านค้าเนี่ยก็จะเริ่มนะครับมีในเรื่องของการช้อยหรือทางเลือกเนี่ยนะครับตอบสนองเนี่ยด้วยกันสามกลุ่มแล้วนะตอนนี้นะครับในรูปแบบของแอปพลิเคชันถุงเงินนะโครงการเราชนะนะครับอย่างที่บอกครับเราแจ้งเขาเรียบร้อยร้านค้าเขาก็จะเข้ามาที่แอปถุงเงินของเขานะเมื่อเขากดเข้าไปในขั้นตอนแรกของเขาเนี่ยนะครับก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชันถุงเงินนะครับก็จะมีปรากฏเมนูต่างๆในการสนับสนุนโครงการของภาครัฐนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นโครงการเราชนะเขาก็จะกดไป นะครับเมื่อกดมาในเรื่องของโครงการเราชนะก็ปรากฏกลุ่มที่จะดำเนินการใช้สิทธิ์ในขั้นตอนที่สองนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ในรูปแบบนะครับอันแรกหรือจะเป็นในเรื่องของคนที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเขาก็ใช้อันที่สองนี้แต่กลุ่มที่เราจะคุยกันวันนี้คือประเภทที่สามหรืออยู่ในกลุ่มที่สี่ครับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนโดยการใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของท่านแบบสมาร์ทการ์ดนะครับเพราะฉะนั้นร้านค้าเขาก็จะเลือกแบบบัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ขั้นตอนที่สองนะครับเมื่อเขากดแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวร้านค้าเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยจะขออนุญาตเอาบัตรประชาชนของท่านเนี่ยสแกนหน่อยเราก็เอาบัตรประชาชนของเรานี่แหละให้กับร้านค้าไปถูกไหมครับเขาก็จะสแกนในเรื่องของบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของเรานี่แหละนะครับแล้วเขาก็จะมีการเรื่องของการตรวจสอบนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของเขาปกตินะครับว่าเฮ้ยมันตรงใช่ไหมนะครับเมื่อตรงเดี๋ยวร้านค้าเขาทำเองนะขั้นตอนนะครับ หนึ่งถึงสี่ นี้นะครับเขาก็จะกดยืนยันเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับในขั้นตอนที่สี่นะเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะมาสู่ขั้นตอนที่ห้านะครับก็จะระบุจำนวนเงินที่ท่านคุยกันไว้แหละว่าราคาที่ท่านซื้อมูลค่าเท่าไหร่นะครับเขาก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ก็สำคัญนะครับท่านก็จะต้องอะไรครับทำการดูก่อนเนาะว่าในส่วนของราคาที่ระบุจำนวนเงินในขั้นตอนที่ห้าเนี่ยนะครับมันถูกต้องแล้วใช่ไหมนะครับเพราะว่านะฮะก็เป็นจุดที่สำคัญที่เราก็ต้องรับทราบข้อมูลกันนะครับเมื่อดำเนินการในขั้นตอนที่ห้าคือระบุเงินเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็มาสู่ขั้นตอนที่หกจุดนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญของประชาชนเลยถ้าใครได้รหัสพินก็ไม่ยากฮะก็ใส่รหัสพินหกหลักก็จบแค่นั้นแต่ความยากคือใครที่ยังไม่ได้รหัสพินนี่แหละจะต้องใช้ในรูปแบบของการยืนยันผ่านการสแกนใบหน้าของมือถือที่เป็นแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้านะครับผมนะในขั้นตอนที่หกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดที่อยากจะมาเสริมและเพิ่มเติมให้ว่าในเรื่องของการที่เราจะสแกนใบหน้าเนี่ยทำอย่างไรนะครับอย่างที่บอกครับจะเลือกใส่รหัสพินหกหลักที่ท่านได้มาจากเจ้าหน้าที่นะท่านไม่สามารถกำหนดเองได้เนาะแต่ว่าท่านบอกได้ว่าท่านต้องการเลขอะไรในหกหลักนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะกำหนดพินตรงนี้ให้แหละนะครับขั้นตอนที่หกนี้ท่านเลือกรูปแบบที่หนึ่งก็คือใส่รหัสพินนะครับหกหลักของท่านก่อนใส่เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับว่าร้านเขาร้านอะไรนะครับถูกไหมจำนวนมูลค่าต่างๆเนี่ยถูกต้องแล้วใช่ไหมตามที่ท่านเลือกสินค้าเนี่ยนะครับถ้าถูกต้องใส่รหัสผ่านก็กดยืนยันก็จบนะนะครับก็ไม่ได้ยากแต่ว่าความยากอยู่ตรงนี้ครับโดยไม่มีรหัสผ่านก็ต้องใช้การสแกนใบหน้าซึ่งวิธีการสแกนใบหน้าในวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่การคลังก็แนะนำเทคนิคและขั้นตอนเนี่ยด้วยกันหกแบบด้วยกันนะถ้าไม่ได้เนาะนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าได้ไม่ได้เมื่อดำเนินการเรียบร้อยนะครับผมก็จะดำเนินการนะครับเกี่ยวกับนะการยืนยันการใช้จ่ายก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะนะครับก็คือเป็นขั้นตอนที่เจ็ดที่แปดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่หกกันนิดนึงเจาะลึกตรงนี้นะแล้วก็ไปเน้นในเรื่องของการสแกนใบหน้าที่อย่างที่ทราบครับว่าทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยมีเทคนิควิธีนะกรณีที่สแกนหน้ายากว่าด้วยนะครับหกรูปแบบอย่างไรอ่ะมาดูกันครับ ในเรื่องของการสแกนใบหน้านี้นะครับผมทางด้านของกระทรวงการคลังบอกว่าถ้าอยากจะให้มันสำเร็จนะฮะก็ต้องขยับใบหน้าหรือหูให้อยู่ในกรอบอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับถ้าได้แบบนี้ก็จบนะซึ่งก็บอกว่าการสแกนใบหน้าให้สำเร็จเนี่ยก็จะต้องใช้ระยะเวลาเขาเรียกว่าหน่วงหรือค้างไว้เนี่ยสิบห้าวินาทีนะครับก็นานไหมเนี่ยนะก็ลองลองดูครับวิธีการนับก็หนึ่ง สองสามอย่างเงี้ยครับผมไปถึงสิบห้าวินาทีในใจนะครับผมนิ่งๆไว้นี่ครับนี่คือรูปแบบแรกถ้าได้ก็จบแต่ถ้าไม่ได้ลองดูครับวิธีที่สองเขาเขาบอกว่าให้หลับตาและลืมตาความหมายก็คือกระพริบตานั่นแหละนะครับให้ให้เซ็นเซอร์หรือเขาเรียกว่ากล้องของร้านค้านะครับทำการประมวลผลแล้วก็สแกนหน้าท่านนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับผมเมื่อทำการกระพริบแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าค้างไว้สิบห้าวิเหมือนกันนะอันนี้คือรูปแบบที่สองหรือเทคนิคที่สองในกรณีที่ท่านขยับใบหน้าหรือหูอยู่ในกรอบแล้วมันยังไม่ได้นะครับก็ลองดูวิธีที่สองนี้นะครับก็คือหลับตาหรือลืมตานะครับถ้าไม่ได้อีกลองดูวิธีที่สามครับกระพริบตาเลยนะครับคำว่าหลับตาและลืมตาเนี่ยมันมันอาจจะช้าๆนิดนึงนะครับท่านแต่ว่ากระพริบตานี่คืออาจจะรัวนิดนึงอ่านี่คือ step เร่ง speed ของการกระพริบตานะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนี่คือเทคนิคที่สามลองดูนะถ้ายังไม่ได้อีกอ่ะไปดูเทคนิคที่สี่เขาบอกว่าให้ยักคิ้วเอาละฮะมานะครับโดยรูปแบบใบหน้าก็แล้วนะครับดวงตาก็แล้วเอามาดูคิ้วหน่อยซินะครับผมขยับคิ้วนิดนึงเออนะครับผมก็น่าสนใจผมว่าเขาขำกันเองแน่นะตอนไปใช้งานเนี่ยนะร้านค้าคงจะยิ้มแหละไม่ได้ยิ้มกันนะโอ้โหคนที่เป็นประชาชนที่เราต้องสแกนใบหน้านี่นะก็คงเขินแหละนะครับไม่รู้ทำอะไรนะนะครับกระพริบดวงตานะมาสู่การยักคิ้วก็ก็อ่ะลองดูถ้าได้ก็จบนะในเรื่องของการยักคิ้วแต่ถ้าไม่ได้ไปดูต่อเทคนิคที่ห้าครับนี่ฮะยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มสู้เลยฮะตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าลงมาสู่นะฮะรอยยิ้มแล้วนะครับก็เหมือนกันถ้าจบที่รอยยิ้มก็ถือว่าผ่านก็ผ่านและถ้ายิ้มแล้วนะครับและถ้าขยับใบหน้านะครับหลับตาลืมตากระพริบตายักคิ้วยิ้มมันก็ยังไม่ได้อ่ะสุดท้ายเทคนิคที่หกครับผมอ้าปากเลยนะครับจะเอายังไงนะฮะลองอ้าปากดูนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทางด้านของกระทรวงการคลังก็ให้มานะครับผมก็ไม่รู้จะยากไปถึงไหนนะนะครับก็เป็นวิธีการแล้วกันครับท่านลองดูนะสุดท้ายก็คืออ้าปากแล้วก็ขยับปากนะครับเป็นหกขั้นตอนหกเทคนิคสำหรับของการสแกนใบหน้านะครับที่กระทรวงการคลังแนะนำนะครับวิธีการหรือเทคนิคล่าสุดนี้นะครับที่สำหรับใครไปสแกนหน้าแล้วมันยังไม่ผ่านสักทีนะครับผมและถ้าทำทั้งหกแบบนี้ไม่ได้จริงๆครับยังไงก็ลองหาเจ้าหน้าที่แล้วก็ลองถามว่าขอรหัสพินได้ไหม นะครับทำตามทั้งหกเทคนิคของท่านแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สักทีแล้วก็ไม่ผ่านสักทีนะฮะเอายังไงกันแน่นะครับผมก็ขอรหัสพินมันจะได้ง่ายขึ้นและที่สำคัญนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่พิมพ์มาถามก็บอกว่าเฮ้ยคนที่ได้สิทธิ์เนี่ยมันคือเป็นคุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยเขาไม่ได้สะดวกมาจ่ายตลาดคือตัวท่านเนี่ยไม่ได้สะดวกมาอยู่แล้วเนื่องด้วยอาจจะการเดินทางก็ดีนะครับหรือนะครับด้วยร่างกายก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ด้วยเหตุผลแบบนี้ท่านเลยต้องขออนุญาตเอาพินมาเนาะนะครับเพื่อจะใช้สิทธิ์ของท่านแล้วก็เอาสิ่งที่ท่านอยากได้เนี่ยเอาไปให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะและวิธีเห็นใจจริงๆครับผมนะเนื่องจากการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โอ้โห นะครับด้วยการเดินทางก็ลำบากนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะนะครับได้รับพินหกหลักโดยแบบง่ายๆแบบนี้นะเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนท่านไหนใช้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้อย่างไรนำมาแบ่งปันพิมพ์แบ่งปันใต้คลิปนี้หน่อยนะขออนุญาตอัปเดตกันนิดนึงครับผมว่าไปใช้แล้วนะครับหลังจากนะครับวันที่โอนตังคือวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่เจ็ดเนี่ยนะครับเข้าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามแล้วเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับผมแล้วก็มาแบ่งปันนะครับให้กับท่านอื่นนะฮะได้รับทราบเทคนิคที่ท่านไปใช้งานกันบ้างนะครับก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยทีเดียวนะครับเอาละเมื่อท่านทำการสมมุติว่าสแกนใบหน้าจะด้วยเทคนิควิธีการใดก็แล้วแต่สมมุติว่าผ่านแล้วกันนะนะครับเมื่อผ่านปุ๊บนะครับก็เข้ามาสู่ในเรื่องของการยืนยันการชำระเงินก็กดยืนยันร้านค้าก็กดยืนยันนะครับแล้วก็จะมีปรากฏนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นสลิปหรือเขาเรียกว่าอะไรครับการที่บ่งชี้ว่าเขาได้รับเงินแล้วนี่คือจบในกระบวนการแปดขั้นตอนนะครับสิ่งที่อยากจะแบ่งปันต่อก็คือว่า อาจจะแนะนำร้านค้านะครับดำเนินการอะไรครับจดนิดนึงว่ายอดคงเหลือของเขานะครับในส่วนของบัตรประชาชนเนี่ยนะครับเหลือเท่าไหร่นะก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่ใช้สิทธิ์นะหรือประชาชนที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับเอาละนี่ก็เป็นเทคนิควิธีการนะครับที่นำมารวบรวมนะครับแล้วก็สาธิตขั้นตอนวิธีการนะการชำระเงินนะครับของกลุ่มที่สี่ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนโดยการใช้สิทธิ์นะครับโครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก็ว่าด้วยวิธีการดังกล่าวนี้นะครับผมก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกๆกลุ่มในการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับผมในเรื่องของการใช้ก็ต้องบริหารการจัดการดูว่าอันไหนควรซื้อไม่ซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านควรรับทราบอยู่แล้วนะครับก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านเองล่ะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ